ผมคือหัวหน้านะครับ
ไม่เห็นจะหล่อเลย
แกล้งตายไหมกันนะครับ แกล้งตายแกล้งตาย
ไปเอาเอาไปเอาครูหนูมีครูเข้านะครู
เออ
แกล้งตาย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 
เออ แกล้งตายแกล้งตาย
ทำไมครูไม่ถึงเชื่อ
ตายแล้วนี่ครับ
นี่ไง
หนีกันแล้วทุกคน
นี่
ช่วยกันกวาดเร็ว
น้ำหนาว
เฮ้ยอยู่ดีๆอยู่ดีๆ กวาดดีๆกวาดดีๆหน่อย ป้าครูป้าไปนู่นนะครับ ไปไถกันเร็วทุกคน นี่นะครับ
ไม่ได้เอาเจลออกจากตู้เย็น
นี่ไง คุณครู
อ่ะ
นี่
ถูห้องก่อนค่ะ
วันเดียวหนูถูเอง
ฮะ
เดี๋ยวหนูถูเอง
เจลเจลอยู่ในตู้เย็น อ้าวแป๊บนึงครูใส่น้ำยาก่อนอรุณใส่หน้ากากให้เรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวใส่น้ำยาไว้ก่อน ถูห้องก่อนค่ะเวลาหลังเลิกเรียนเราก็ต้องช่วยกันทำเวรนะ อ้าว ฆ่าเชื้อด้วยการใส่น้ำยาไฮเตอร์
ทำเลย
นะ ฮะ
ทำเลย
นี่นะคะคนที่ทำนะคะนี่
หนึ่ง สอง อ่ะ
อ้าวกดตรงนี้ ปึ๊บ แบบนี้ จ้ะ ได้ค่ะ อ่ะ ปึ๊บแบบนี้ อ้าวเรากวาดแล้วหนึ่งสองแค่นี้พอแล้วเราก็ล็อก เอาไปถู นี่เราเจอคุณครูตัวจริงเหรอเนี่ย นี่ไง นี่คือ คุณเป็นใคร
คุณครู
เป็นคุณครูเหรอ
ได้ จะเอามาเป็นนักเรียนเธอนั่นแหละเป็นนักเรียน
คุณครูชื่ออะไร ฮะนี่ นี่กลายเป็นนักเรียนไปแล้วเหรอเนี่ย
เล็กค่ะเป็นสมัยเด็กแล้วเป็นเป็นนักเรียน
ตายแล้วคุณครูชื่ออะไรกันเนี่ย
ชื่ออ้อม
ชื่อออมคุณครูออมสอนวิชาอะไรคะ
วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
คุณครูออมสอนวิชาคณิตศาสตร์ตรวจการบ้านหรือยังคะ
ตรวจแล้วครับนี่ค่ะครูตัวจริงนะคะนี่
ตรวจการบ้านแล้ว
นี่คือครูตัวจริง
อ๋อ โอ้โห แล้วคุณคุณมีหลักฐานอะไรว่าคุณครูเป็นคุณเป็นคุณครูเนี่ย
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดนี่
ฮะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะในห้องนี้ โอ้โห
ครูทำไมคุณครูรวยมาก
รอ
ได้ เห็นไหมคะเนี่ยมีกุญแจรถด้วย
อืม กุญแจรถที่ไหนแล้วมีกุญแจห้องเนี่ย โอ้
กุญแจรถอะไรเนี่ย
ตายแล้ว
เบาเบา
โดนยึดเก้าอี้ไปแล้วเนี่ยโดนยึดตำแหน่งแล้วเนี่ย
ครูอะไรตีบ้า
โอ้
กำลังสอนหนังสืออ่านหนังสืออยู่นะครู
โอ้ ย
ครูอะไรตีบ้า
ไปช่วยเพื่อนทำเวรแล้วค่ะอ่าคุณคุณครูจะไปอ่านหนังสือได้ยังคะคุณครู
มาได้แล้ว
อ่านได้แล้วเอาไปครับคุณครูกลับคืนร่างเอามาเอาจะไปไหนแล้วเนี่ยมา
มาเป็นคุณครูเหมือนเดิมแล้วนี่ก็นักเรียนนี่ก็คุณครูตะกี้คนนี้เป็นครูตะกี้คนนี้เป็นนักเรียน
โอ้ยใครกวาดแล้วไม่เก็บไม่กวาดเอาไม่กวาดไปเก็บเร็ว
ตามลงมาจ้ะ
กวาดไม่เสร็จด้วยจะถูได้ยังไงอ่ะกวาดให้เสร็จเล่นพอแล้วไปค่ะช่วยกันถู
บ๊ายบา
มาเร็ว บ๊ายบายเก็บไม้กวาดด้วยสิคะเก็บไม้กวาดด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะกวาดตรงนี้ก่อน
ย นี่ไงนะชาเรากลับบ้านกันถ้าชานี่ไงเราเจอกุญแจรถครูนกเล็กเออไป
กวาดก่อนลูก
อ่ะเอากุญแจรถเล็กกลับบ้าน เรากำลังจะกลับบ้านไงฮัลโหล
อ่ะนี่ไปถ่ายเพื่อนถูห้องหน่อยสิเนี่ย
ทะเล
ดูสิ
นี่นี่ถูพื้นนะ
เลยค่ะ
ไม่ใช่แม่เลี้ยงนะเนี่ย ใช่ นี่นะครับ แม่เอ้ย
เรา
แล้ว
จะเหยียบอะไร
<laughs> เอ้ยจะถอยหลังมาทำไมล่ะ
เฮ้ยห้ามมาเหยียบที่ถูแล้ว
เออ นี่ครูช่วยกวาดด้วย
ยังไม่เสร็จงานเลยเนี่ยจะกลับได้ยังไงล่ะคะ
<laughs> โอเค นี่ช่วยจัดโต๊ะนะจ๊ะ นี่ตามครูไปตาม นี่ คนเก่งมากเลย
นี่ตองเก่งมากเลยค่ะกวาดบ้าน
นี่แสดงว่าช่วยกวาดบ้านบ่อยใช่ไหมคะใช่ อ้าวนี่ก็ขอปั่นเนี่ยนะคะนี่ก็จะปั่นนะคะเนี่ย
ขอก่อน เอาเอามาไม่เจ๊ ตอนนี้ก่อน
ว้าย
ขอรองเท้าด้วยถอดรองเท้าด้วย
ทำเบาๆหน่อยสิ
เนี่ยครับรองเท้า
โอ้ยอย่าเอาถุงเท้ามาโชว์ดิ คนจะอ้วกนะคะทุกคนจะอ้วกนะคะเนี่ย
เท้าก่อนมามามา
นี่คนเก่งมากเลยนะคะ คนไม่เก่ง ขึ้นชนะ โอ้ ดู คนนกเล็ก
มาตรงไหนตามถูเลยถูกวาดตรงนั้นน่ะ
คนสวย นี่นะครับมามุมทำไมคะเนี่ยมามุมทำไมคะ มามุมทำไมคะ
ยุ่ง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 
ยุ่ง ยุ่งแล้วทำไมอะคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เลย นี่ช่วยถือ ก็ต้องถ่ายหลังไปด้วย ถือไปเลยนะ
อืม
โอ้
เฮ้ยจะถูน่ะ
เขายังกวาดไม่เสร็จเลยมาถูได้ไงเนี่ยโอ้โหแค่คอยโอ้โห
เอากวาด
ต้องซักอีกแล้วเนี่ย
จะไป
ก็ถอดรองเท้าดิ
ถอดไม่ถอดค่ะฉันเป็นตากล้องหนึ่งวันนะ
เชื้อเต็มเลยนะครับ
ผมขอเชิญส้มตำหน่อยครับมาตำส้มตำนะคะนี่ก็จะตำค่ะ
มาส้มตำผมผมขอฟังทีนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
พอแล้วนะครับพอพอ
อ้าว
อยากเป็นตากล้องแบบคุณนกเล็กจัง โตไปจะไม่จะช่วยครูนกเล็กเป็นทีมงานนะคะทุกคน
ทีมงานเหรอเนี่ยนี่ทีมงานนะ
ใช่ค่ะนี่นะคะทีมงานต้องอยากอ่านแล้ว
เอาอยากอ่านเดี๋ยวแป๊บนึงอ้าวจะเสร็จแล้ว
โอ้ผมอยู่มหกเดี๋ยวผมมาช่วยเอง
ปิดกล้องได้แล้วเด็กอนุบาลมาด้วย
โอ้โห
พอจะครูตรวจบอกว่าให้ดื่มเลย
ฮะ
โอ้ยอย่าเพิ่งเอาตินไปย้ำอะไรอะคะ
ดื่มอะไรอะคะ
โอ้ยอย่าเพิ่งเอาตินไปย้ำนี่
โตไปไหมดื่มเนี่ย อ้าวมาพนักงานกวาด
ถอดถุงเท้าทำไมคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะถอดถุงเท้าทำไม
ถ้าตอนลูกตาเหยียบที่ถูแล้วน่ะ
เนี่ย
เปียกค่ะเปียก ไหนคะถุงเท้าเปียก โอ้โหเปียกมากเลยนะคะนี่
ไป
เปียกมากเลยโอ้โหทำเร็วสิคะ
เรียบร้อย
เสร็จแล้
อ้าว
ว
เสร็จยัง อ้าวอ้าวมาเดี๋ยวอ่ะ
เสร็จ
มาใครช่วยเวรวันนี้
หนู หนูค่ะตากล้องช่วยด้วยนะคะ ตากล้อง หนูช่วยด้วย ผม นี่ครูนกเล็กจะแจกขนม
จะแจกขนมห้าห่อ
มั่ว
แจกขนม อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อน อ่ะ อ่ะถ่ายไกลๆสิลูกถ่ายไกลๆเวลาถ่ายอ่ะ
อาปาปา
อ้าว ดีครับ ไป
ใครนั่นน่ะ
ออมช่วยด้วยเปล่า
อืม
ออมได้ช่วยไหมคะ
ช่วย
ช่วยช่วยทำอะไร
ช่วยเป็นครูค่ะ
ช่วยเป็นคุณครู <laughs> เอา
นี่ค่ะคนที่โม
อ่ะสองคนลูก อ่ะให้คนนี้ด้วยค่ะตากล้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะอ้าว
น่ะ
มาลูกปิยพงษ์
นี่ คนนี้นะคะ หมี
เวนอ่ะแจกแจกกระโดดให้เวนก่อนอ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องเอาถุงเท้ามาไหว้ครูลูกอ่ะเก็บก่อนโอเคครับ
ถุงเท้ามาไหว้ครูค่ะครับ
ล้างมือก่อนกินนะคะเพราะมือจับถุงเท้า ล้างมือก่อน
อ้าวถ่ายใครอะถ่ายพื้นทำไมอะ
อ่ะ เออถ่ายพื้นเนี่ยเนี่ยโอเคอ่ะเสร็จหรือยังลูก
นี่คือตากล้อง
อ่ะ อ้าวเก็บกลับบ้านได้ลูกไป
อยากเป็นทีมงาน
ห้องเรียนสะอาดเลยค่ะเก่งมาก
อยากเป็นทีมงานคุณนกเล็กมาก
อ่ะช่วยเป็นทีมงานครูนกเล็กใช่ไหมได้เลยนะอืม
บ๊ายบายคุณครูลาไปก่อน
อ่า ไม่ต้องเป็นทีมงานครูนกเล็กหรอกแต่เป็นเจ้าของช่อง YouTube เป็นของตัวเองเลยดีไหม
จริง
อ๋อ เออ
แต่หนูก็ถ่ายคลิปนะ
อ่าเปิดช่องของตัวเองเลยนะ
บ๊ายบายครูลาไปก่อนแล้ว
จ้ะอ่ะ อาลาลาแล้วบ๊ายบาย
ครูลาไปก่อน
อ่ะคุณครูออม
บ๊ายบาย
คุณครูออมมาอ่านหนังสือเลยครับ
คุณครูออมก็จะมากลับบ้านแล้วค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะโอเคไปแล้วค่ะอ้าวฟังเด็กอ่านหนังสือต่อเลย